ภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด สามารถสังเกตเห็นได้ในระยะสัปดาห์แรกหลังคลอด และในทารกคลอดครบกำหนดจะมีระดับสารเหลืองสูงสุดเมื่ออายุ สามถึงสี่ วัน โดยจะพบบ่อยและเป็นปัญหาสำคัญ หากวินิจฉัยไม่ได้ หรือมาพบแพทย์เมื่อพ้นระยะเวลาที่จะรักษาได้ผลดี ย่อมทำให้ผู้ป่วยมีอาการมาก หรือสูญเสียหน้าที่ของอวัยวะบางอวัยวะ จนไม่สามารถกลับคืนสู่ภาวะปกติได้ อาการตัวเหลืองเกิดขึ้นได้จากการมีสารสีเหลืองที่เรียกว่าบิลิรูบินจำนวนมากกว่าปกติ คั่งอยู่ในอวัยวะต่างๆ ทำให้เห็นผิวหนังทั่วตัวและตาขาวเป็นสีเหลือง สารนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการมีเม็ดเลือดแดงแตกเป็นบิลิรูบินอยู่ในกระแสเลือด โดยปกติสารนี้จะถูกนำเข้าไปสู่ตับ มีการเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ตับ แล้วขับออกจากร่างกายผ่านไปในทางเดินน้ำดี เข้าสู่ลำไส้ขับออกทางอุจจาระ ส่วนน้อยถูกดูดซึมจากลำไส้กลับสู่กระแสเลือดขับออกทางปัสสาวะ โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะตัวเหลืองมีมากมาย ข้อที่หนึ่ง สารบิลิรูบินในภาวะปกติสามารถเกิดขึ้นได้ เนื่องจากเม็ดเลือดแดงมีการแตกตัวตามอายุขัย ในเด็กแรกเกิดเม็ดเลือดแดงมีอายุสั้น แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน และมีปริมาณเม็ดเลือดแดงมากกว่าผู้ใหญ่ ข้อที่สอง การมีเลือดออกในทารกแรกเกิด และการคั่งอยู่ในที่ใดที่หนึ่งจำนวนมาก เมื่อเม็ดเลือดแดงแตกก็จะได้บิลิรูบินจำนวนมาก ข้อที่สาม ทารกที่มีการติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียตั้งแต่ในครรภ์ เช่น ติดเชื้อหัดเยอรมัน ซิฟิลิส หรือเชื้อ ซี เอ็ม วี ทารกที่มีการติดเชื้อในกระแสเลือดหลังคลอด เช่นเชื้อแบคทีเรียและเชื้ออื่นๆ ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้ ข้อที่สี่ ทารกที่มีเม็ดเลือดแดงผิดปกติแต่กำเนิด ไม่ว่าจะเกิดจากรูปร่างเม็ดเลือดแดงผิดปกติ การมีส่วนประกอบเม็ดเลือดแดงผิดปกติ ทั้งความผิดปกติของการสร้างสารสีแดงในโรคธาลัสซีเมีย หรือจากการที่มีเอนไซม์ที่จำเป็นสำหรับความแข็งแรงของเม็ดเลือดแดงผิดปกติ เช่นภาวะขาดเอนไซม์ จีซิกพีดี ข้อที่ห้า ทารกที่มีภาวะขาดออกซิเจน หรือภาวะหายใจลำบาก ข้อที่หก ทารกที่มารดาเป็นโรคเบาหวาน ข้อที่เจ็ด ทารกที่มีภาวะเกิดก่อนกำหนด สารสีเหลืองบิลิรูบิน หากมีมากเกินจะผ่านเข้าไปสู่สมอง ไปจับที่เนื้อสมอง ทำให้สมองผิดปกติ เรียกว่าเคอร์นิเทอรัส ในระยะต้น ทารกจะมีอาการเกร็ง ซึม ดูดนมไม่ดี อาเจียน ร้องเสียงแหลม หลังจากนั้นมีการเกร็งมากขึ้น ชักหลังแอ่น มีไข้ ตาเหลือกขึ้นข้างบน ทารกหลายรายจะเสียชีวิตในระยะนี้ หากทารกรอดชีวิตผ่านระยะนี้ไปสู่ระยะท้าย คือหลังแอ่นชัดเจน ความตึงหรือเกร็งของกล้ามเนื้อจะลดลง หยุดหายใจ หมดสติ หรือเสียชีวิต หากไม่เสียชีวิต จะเกิดความพิการถาวร เช่น ชักเกร็ง การเคลื่อนไหวผิดปกติ หูหนวก ปัญญาอ่อน และพัฒนาการช้า แพทย์จะระวังไม่ให้ระดับของสารสีเหลืองบิลิรูบินสูงมากเกินขนาด ซึ่งจะไปทำอันตรายต่อเนื้อสมอง โดยแพทย์อาจส่องไฟรักษาเพื่อลดระดับสารสีเหลือง แต่หากไม่ได้ผล จะต้องเปลี่ยนถ่ายเลือดเพื่อกำจัดสารสีเหลืองออกไปให้มากที่สุดในเวลาอันรวดเร็ว การส่องไฟรักษา เมื่อเด็กตัวเหลืองถึงเกณฑ์ที่ต้องส่องไฟ แพทย์จะใช้แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ชนิดพิเศษ ส่องไปที่ตัวเด็ก ซึ่งจะใช้จำนวนหลอดไฟและระยะห่างจากตัวเด็กตามมาตรฐาน โดยถอดเสื้อผ้าเด็กและปิดตาเด็กไว้ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่ตา แสงสีฟ้าที่ใช้มีความยาวคลื่นประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตร จะถูกดูดซึมโดยบิลิรูบิน และจะช่วยเปลี่ยนบิลิรูบินให้เป็นชนิดละลายน้ำ ขับออกจากร่างกายผ่านทางน้ำดีออกทางอุจจาระ ผ่านทางไตออกทางปัสสาวะ การเปลี่ยนถ่ายเลือดเป็นวิธีการรักษาที่จะช่วยนำสารที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ที่อยู่ในกระแสเลือดออกไปได้เร็ว โดยการเปลี่ยนถ่ายเลือดต้องทำในห้องปลอดเชื้อ มีการตรวจสอบสัญญาณชีพทารกตลอดเวลา การปฏิบัติตัวก่อนหลัง ในทารกที่มีอาการตัวเหลือง เมื่อรักษาสาเหตุและระดับของบิลิรูบินลดลงจนไม่อยู่ในระดับที่อันตราย แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้และมาตรวจติดตามอาการ คุณพ่อคุณแม่สามารถตรวจดูว่าลูกตัวเหลืองหรือไม่อย่างง่ายๆ คือใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้กดที่ผิวหนัง พร้อมกับแยกออกจากกันเพื่อรีดเลือดออกจากหลอดเลือดฝอยบริเวณที่จะตรวจ จะได้เห็นสีผิวที่แท้จริง ควรตรวจหลายๆที เช่น หน้าผาก หน้าอก แขน และขา โดยหากทารกซึม ไม่ดูดนม ไม่ค่อยร้อง มีไข้ หรือตัวเย็นกว่าปกติ เหลืองมากขึ้น ท้องอืด ท้องเสีย หรือถ่ายเป็นมูกเลือดปน ตาลอย กระตุก หรือชักเกร็ง หอบ เขียว ต้องรีบพาทารกมาพบแพทย์ก่อนนัดทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก หน่วยทารกแรกเกิด โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีค่ะ